ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้รับนักท่องเที่ยวมาอยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปพระธาตุปูแจค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ใกล้ถึงพระธาตุปูแจแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเริ่ม ขึ้นเนิน ทางเข้าพระธาตุปูแจกันแล้วนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังมากเลยทีเดียวเพราะว่าทางมันชันมาก
ค่ะตอนนี้เราก็ได้นำนักท่องเที่ยวมาถึงพระธาตุปูแจกันแล้วนะคะ ไปสักการะกราบไหว้กันข้างในค่ะ ไปค่ะ ค่ะก็ที่เรียกว่าพระธาตุปูแจนะคะ ก็คือในสมัยที่พระโพธิสัตว์ได้เสวยพระธาตุเป็นเนื้อทรายทอง แล้วก็ได้ถูกนายพรานติดตาม รอยมาเป็นเวลานานนะคะ ก็คือพอเดินทางมาถึงเขาลูกนี้นะคะ ท่านก็ได้เกิดอาการขัดเบาก็คือ โรคปัสสาวะ โรคปัสสาวะไม่ออกค่ะ นะคะ แล้วก็ทางภาษาเหนือนะคะโรคปัสสาวะไม่ออกก็จะแปลว่าอ่าปวดแจนะคะ ก็เลยเรียกมาเป็นปู่แจทุกวันนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะและนี่ก็จะเป็นอ่าวิหารพระเจ้าทันใจนะคะเดี๋ยวเราไปสักการะกันค่ะ ค่ะนี่นะคะก็เป็นพระธาตุที่ บรรจุกระดูกข้อเท้าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะให้ประชาชนได้กราบไหว้ ค่ะลานที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลานประทักษิณ ก็คือเอาไว้สำหรับเวียนเทียนของชาวบ้านค่ะ แล้วประตูด้านนี้นะคะ ก็คือซุ้มประตูโขงค่ะ จะตั้งอยู่ด้านหน้าของวิหารนะคะ นี่ค่ะก็คือประตูโขง ค่ะที่เห็นพระองค์ใหญ่สีขาวนี้นะคะ ก็คือพระพุทธสามารค่ะ แล้วก็ที่นี่ยัง จัดงานนมัสการพระธาตุด้วยนะคะ ให้สำหรับประชาชนบริเวณใกล้เคียงได้มา ไหว้สักการะที่นี่นะคะจะจัดในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า ค่ำเดือนสามของทุกปีนะคะ หรือว่าเดือนห้าของทางเหนือค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะ กับสถานที่แรก ต่อไปเราจะไป
อ่างห้วยหอยค่ะ ค่ะที่ที่เราจะไปนี่นะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิวอ่างเก็บน้ำห้วยหอย ห่างจากพระธาตุปูแจแค่ ห้า กิโลเมตรเองค่ะ มีนกให้ชมมากกว่า สิบ ชนิด ในช่วงฤดูหนาวแล้วก็ เป็นสถานที่สำหรับตกปลาของชาวบ้านด้วยค่ะ
ค่ะที่นี่นะคะก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยหอยค่ะ เป็นที่สำหรับชมวิวให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็สามารถมาตกปลาได้ที่นี่ด้วยค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นสถานที่สุดท้ายค่ะ นั่นคือถนนหลังพระธาตุปูแจนั่นเอง ถนนเส้นนี้นะคะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นถนนลอยฟ้าแห่งเมืองแพร่ค่ะ ค่ะที่เราได้เลือกสถานที่นี้เป็นสถานที่สุดท้ายในการเที่ยวของวันนี้นะคะ ก็เพราะว่า เราอยากให้นักท่องเที่ยวได้เก็บภาพความทรงจำสุดท้าย ให้เป็นความทรงจำที่ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ มีความสวยงามด้านธรรมชาติ ได้ชมป่าข้าวโพด ได้ชมพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้จดจำไว้ว่าท้องฟ้าวันนี้สวยงามแค่ไหนค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับทริปวันนี้ของเรา หากมีการผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำหรือคำติชมมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ